สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลู่เพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องที่สำนักงาน มาถ่ายคลิปสินะ <laughs> ไปเลย ไปเลย เอาแม่ก่อนไปวัดถนนเสีย แม่ก่อนไปวัดถนนเสีย
ไปทางบ้านเจ้า บ้านหนองโก
ทางหนองโกสิเป็นหลุมบ้านข่อยนั่นตั๊ว หลุมก่อนเนี่ย ก่อนเข้าบ้านนี่
หมาแล่นตัดหน้าตำหมาว่าซั่น
เออ มีหมาหันห้าตัวอยู่หม่องหลุมน่ะ หันก่อนเข้าบ้านเด้ หันก่อนเข้าบ้านมันมีห้าหกตัวอยู่หั่น นอนเต็มถนนอยู่หั่น หมาไทยกับหมาญี่ปุ่นมันกัดกันติ <laughs> อ๋อ คันนี้คือสิขึ้นบ่ได้น้อยเนาะ เออ แม่นบ่เนี่ย มาฟรีแล่นอยู่นี่ เอ๊ะ น้ำมันเครื่องเขาบ่ใส่มาเทใส่วะ บรรยากาศครับพี่น้องที่โดมนะครับ คุ้มทางพุ่นนี่แม่งโอ้ยเนาะ หาปูหาปลากินแต่เช้าเลยนะ อ้าว คุณบอลเองคุณนาย เราค่าขายยาจักบาทอ่ะ เออ จักบาท เออ จักพัน
อิหยัง
ค่าขายยา
เพิ่นเอา 6,000 7 กับซื้อถุงหั่นล่ะ
ถ่ายคลิปครับ <laughs> แต่หญ้าไผ่เชียงตัวนะ เจ้าถามแปลกๆ เนาะ เออ <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งกันเล่า เบิ่งกันเล่า นี่หญ้าวะ อ้าว กลุ่มท่านนี่เห็นได้กินกลุ่มท่านนี่ เออ ล้างหม้อ หมูมาไสอีก
กินเลี้ยง เลี้ยงตัวก็เลยล้างไว้สิเด้
โอ้
อันไหนมันอันไหน
กินเลี้ยง ไผเลี้ยง
ฮะ อยู่เอ้ย
โอ้ อยู่เลี้ยง โอ้
เนี่ยล่ะ ปลานิลสามตัว ย่างนี่นะ
ปลาจะกินอีก มันจะมาเปิดหมาไปกินก้างแม่ หลายปานเนี่ย
สามคนพอดี คนละตัวก็พอดี
เอ๊ะ คือมันยกสะดุ้งปลาซิว
บ่กินนำดอก
ฮะ
หากินไม่ดอก
ปลาซิวบ่เนี่ย
บ่อยากกินเด้อ
เออ ปลาซิว
สะดุ้งไหม
บ่มีสะดุ้ง
บ่มีนี่แหล้ว จานนี้
โอ้ย ลงทุนซื้อดังกี่บาทเอง ดังสะดุ้ง
บ่มีเงินนี่ละ
ก็บาทนึงตัว โอ้ แนวเงิน แนวเงินซื้อแนวเงินมีอยู่เนาะ
ยืมเอาก็ได้ดอกสะดุ้งนี่ครับ
โอ้ย ซื้อไปของเจ้าของโลด กินไปได้สิพายืมตัวเขาติ
ผมไว้โต๊ะคู่มือเนาะ
เอามาโต๊ะคู่มือก็ ยามสิตกก็จังนั่นตัวเนาะ ซื้อไปของเจ้าของเอาละเว้ย ยามกินอยากไปได้ก็เอาออกมากลางนี่ ข้าวเดียวเท่านั้น โอ้ย
เออ ก็ยืม
ปลามีตัวใหญ่พี่น้อง ปลาซิวไหม
ซื้อมาไว้น้ำย้อยเลี้ยวซาดโลด แต่ว่ามีเงินแดงเขาจะลากเขาโอเค
เอาสิไป เอาเงินมา ข้อยจะไปซื้อมาให้ยืม
ซื้อมาให้ยืม
<coughs> อันนี้เมียนให้อยากใส่มาเอานำข่อย เออ
บ่มีเอฟซีบริจาคสะดุ้งจักด่างเนี่ยบ่
เอฟซีเหรอเนี่ย
ขอเอฟซีบ่าวตุ้ยได้ บ่าวตุ้ยปากหวาน ข่อยปากหวานบ่เป็น ข่อยบอกบ่เป็น ขอบ่เป็น <laughs> เอาพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า โอ้ พี่น้อง สำนักงานเฮา